สัญญาณของร่างกายแบบไหนที่ชี้ว่าเลือดสะอาด สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋มชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเรา โดยดูจากเลือดของเราค่ะ ซึ่งเลือดที่ดีนั้นจะมีผลต่อร่างกายมากมายหลายอย่าง เรามาดูสัญญาณกันนะคะว่าสัญญาณอะไรที่บ่งชี้ว่าเลือดของเราดี เพราะภาวะเลือดสะอาดนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อร่างกาย โรครุนแรงหลายชนิดเช่น ภาวะสมองขาดเลือด เลือดออกในสมอง หรือโรคหลอดเลือดหัวใจ ล้วนเชื่อมโยงกับปัญหาเลือดที่มีสิ่งสกปรกสะสมอยู่ในระบบไหลเวียน หากเลือดมีสิ่งปนเปื้อนจำนวนมาก จะค่อยๆเกาะตัวที่ผนังหลอดเลือด ทำให้เกิดภาวะตีบแคบในระยะยาวค่ะ สัญญาณของเลือดสะอาด สัญญาณแรกนั่นก็คือ มือเท้าอบอุ่นไม่เย็นเฉียบ ผู้ที่มีระบบไหลเวียนเลือดดี มักมีมือและเท้าที่อุ่นอยู่เสมอ แต่หากเป็นคนที่มีเท้าเย็นตลอดเวลา หรือปลายนิ้วมีสีม่วงออกคล้ำๆ แสดงว่าการไหลเวียนส่วนปลายทำงานได้ไม่ดี ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับเลือดที่ไม่สะอาด จนทำให้การไหลเวียนไปยังปลายแขนขาเป็นไปอย่างลำบาก ส่งผลให้เกิดอาการชา หนาว หรือเป็นตะคริวได้ง่ายค่ะ สัญญาณที่ 2 ริมฝีปากมีสีชมพู สุขภาพดี ริมฝีปากเป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดฝอยจำนวนมาก หากเลือดสะอาดและไหลเวียนดี ริมฝีปากจะมีสีชมพูสดใส แต่ถ้าริมฝีปากมีสีม่วงคล้ำหรือเขียวอมฟ้า อาจเป็นสัญญาณของภาวะเลือดขาดออกซิเจนและการไหลเวียนที่ไม่ปกติค่ะ สัญญาณที่ 3 ค่ะ มีสมรรถภาพทางกายที่ดีไม่เหนื่อยง่าย ผู้ที่มีเลือดสะอาดมักเคลื่อนไหวได้คล่อง ไม่มีอาการปวดขาหรือเป็นตะคริว หรือเจ็บแน่นหน้าอกในขณะเดิน หากเกิดมีสิ่งปนเปื้อนสะสม จะทำให้หลอดเลือดตีบลง ไม่ว่าจะเป็นบริเวณขาหรือหัวใจ ส่งผลให้ร่างกายออกแรงได้น้อยลง และเกิดอาการผิดปกติระหว่างการเคลื่อนไหว สัญญาณที่ 4 นะคะ ศีรษะปลอดโปร่งไม่เวียนศีรษะง่าย สมองเป็นอวัยวะที่ต้องการเลือดอย่างมาก เพื่อใช้งานตลอดวัน หากเลือดสะอาดและไหลเวียนดี สมองจะทำงานเต็มประสิทธิภาพ ทำให้รู้สึกปลอดโปร่ง แต่ถ้าเลือดไม่สะอาด จะมีอาการเวียนศีรษะ ปวดหัว อ่อนเพลีย ความจำลดลง หรือโฟกัสสิ่งต่างๆได้ยากขึ้น และสัญญาณที่ 5 ค่ะ นอนหลับดี หลับลึกไม่สะดุ้งตื่น หากเลือดไม่สะอาดนะคะ ความหนืดของเลือดจะเพิ่มขึ้นในช่วงกลางคืน ทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอก แน่นหน้าอก ปวดหัว เป็นตะคริว หรือรู้สึกไม่สบายตัว ส่งผลให้คุณภาพการนอนแย่ลง แต่ผู้ที่มีเลือดสะอาดจะนอนหลับได้ดี ไม่ตื่นกลางคืน และไม่มีอาการรบกวนขณะพักผ่อน สรุปได้ว่าหากว่าคุณมีครบ 4 ใน 5 ข้อนี้นะคะ ถือว่าหลอดเลือดแข็งแรง และมีเลือดที่สะอาด การที่เรามีมือเท้าที่อบอุ่น ริมฝีปากสุขภาพดี เคลื่อนไหวคล่องตัว ศีรษะปลอดโปร่ง และนอนหลับดี มีคุณภาพเป็นสัญญาณที่ดีว่าเลือดและหลอดเลือดของเราอยู่ในภาวะสมบูรณ์ แม้เพียง 4 ข้อก็ถือว่าน่าชื่นชมแล้วค่ะ เพราะหมายถึงระบบไหลเวียนของเราทำงานได้ดีและสุขภาพโดยรวมแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนๆลองไปสังเกตตัวเองกันดูนะคะ ว่าเลือดของเราสุขภาพดีหรือเปล่า จาก 5 ข้อสังเกตที่ให้มานี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ